เฮ้พูดจริงเหรอ
ก็คราวนั้น ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ผ่านมา เลยรู้สึกว่าจะลองเข้าชมรมการ์ดดูดีไหม ว่าไปนั่น
ดีใจจังเลย ขอบใจมากนะ
แต่เราก็ยังอยู่ชมรมเทนนิสเหมือนเดิมนะ อาจจะไม่ค่อยได้แวะไปเท่าไหร่
ไม่เป็นไรแล้วจ้า ถ้าตัดสินใจได้แล้วพวกเรารีบไปที่ห้องชมรมกันดีกว่า
ห้องชมรมเหรอ
ห้องว่างอยู่เลยได้รับอนุญาตให้เอามาใช้ได้นะดีใจจังเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีสมาชิกมาพร้อมกันถึง2 คนเลย
เอ๊ะ สองคน ฮะ ฉันชื่ออุโนะอุซุเมะ ดูเหมือนจะเป็นเด็กมัธยมต้นทั่วไป ก็แค่ดูเหมือนนะ แต่ก็มีเพื่อนที่ไม่เหมือนใครทั่วไปด้วยล่ะค่ะ พวกเธอออกมาจากการ์ด แล้วก็มีพลังพิเศษด้วยค่ะ ฉันเรียกพวกเพื่อนเหล่านั้นว่า
突然の出会いは始まりの合図だね。新しい自分見つけられるよきっと。笑い合い泣き合い、時には喧嘩もして、それでも許し合える友達だもん。くじけそうになる時もある。不安で寝れない夜も、そんな時優しく声かけて力をくれるよ。今よ Fantasista Doll、咲かせて希望の花を、みんなの笑顔見れるから。そうよ Fantasista Doll、一人じゃできないことも一緒ならできるよね。約束よ。
ตอนที่ 5 งานพิเศษฉุกละหุกครั้งแรกของคาเทีย
เธอคือ คนในตอนนั้นนี่
อ้าว อุซุเมะจังรู้จักด้วยเหรอ
ไม่หรอกจะว่ารู้จักหรือไม่รู้จักดี
เด็กคนนี้ชื่อว่าโทโดริคากามิจัง อยู่ชั้นม.1 จ้ะ
ฮะ รุ่นน้อง โอ้
สวัสดีค่ะ รุ่นพี่ หนูชื่อโทโดริคากามิค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
จ้า สวัสดี อะไรกัน เราจำผิดคนงั้นเหรอ เอ้ย
สักวันหนึ่งน่ะ ฉันจะต้องเอาการ์ดขึ้นมาอย่างแน่นอน
จำถูกคนแล้ว
จ้องตากันขนาดนั้นสนิทกันแล้วสินะ
คือว่านะ มานาอิ
ใช่ใช่ มีกันครบ3 คนแล้วมาตั้งชื่อทีมกันเถอะนะ เอาพยางค์แรกของชื่อพวกเรามา
คุณมานาอิคะ
เอาเป็นว่าก่อนอื่นพวกเรามาทำความสะอาดห้องกันก่อนก็แล้วกันนะ
เอ๊ะ อุซุเมะจัง
พอดีท้องร้องนิดหน่อยนะ เลยว่าจะเอาขนมไปหม่ำหน่อยนะ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็วัยกำลังโตนะนะ ฮะ
อืม
เกือบไปแล้ว
ว้าว ขนมขนม
เหนื่อยจัง
มุมมามไปแล้วนะคาเทีย
ดูซึมๆจังเลยนะ
พวกซาซาระที่อยู่ในดีไวซ์ก็เห็นแล้วใช่ไหมล่ะ ฮะ เด็กคนนั้นน่ะจ้องฉันตลอดเลย เฮ้ย เล่นเอาใจหายใจคว่ำ เฮ้ย กลุ้มใจจัง
เรื่องคากามิจังเหรอ
ก็นิดหน่อย
ไม่ใช่คนไม่ดีหรอก
ถ้าได้งั้นก็ดี
มาไวจังเลยอะ
สวัสดีค่ะ
ทำความสะอาดให้เหรอ
พอดีครูปล่อยเร็วนะคะ
ขอบใจนะคากามิจัง
<laughs>
นั่นสินะ คงเป็นอย่างที่มานาอิพูดละมั้ง สวัสดีจ้ะ คากามิจัง
นี่อย่ามาแตะต้องตัวกันสิยะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟังนะ ฉันจะเอาการ์ดของเธอมาให้ได้เลย คอยดู ฉันจะได้เอาคุโนอิจิคืนกลับมา
เอ๊ะ เอาคืนไปสิ
หา
ฮะ
แน่ใจนะ
ฉันไม่รู้ว่าถ้าชนะแล้วจะได้การ์ดมาด้วย อยากคืนให้ตั้งนานแล้วล่ะ
เอ้ย ค่ะขอบคุณ
พวกเธอสองคน
ฮะ
ฉันชงชามาให้แล้วล่ะจ้ะ อร่อยไหมฉันทำเองนะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
<laughs> แทะเป็นหนูเลย <laughs> ฉันแวะไปซื้อขนมที่ร้านสหกรณ์ก่อนนะ
เอ๊ะนี่ก็เหลือเยอะอยู่นะ
ต้องมีเผื่อไว้หน่อย เฮ้ย
อุซุเมะจัง
แสงดาวที่ทอประกายผ่านฟากฟ้าและประกายคริสตัลซึ่งข้าผ่านกาลเวลาเอ๋ยด้วยพรหมลิขิตแห่งเวลาอันเป็นนิรันดร์ จงเผยร่างจริงของเจ้ามาปรากฏต่อหน้าข้า Awaken
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ในที่สุดเงินค่าขนมของฉันใกล้หมดเกลี้ยงแล้ว มันเลวร้ายจนบอกเป็นตัวเลขไม่ได้เลยซึ่งนั่นก็เกิดจากการที่พวกเธอทานขนมมากเกินไปนี่แหละ
โอ้ยใจร้ายอ่ะ
ตัวเองก็หม่ำด้วยกันแท้ๆ
ใจดำ
เงียบไปยอย
เย้ยเหรอ
ลิ้นพันกันละมั้ง
เอาเป็นว่าจนกว่าฉันจะได้เงินค่าขนมรอบหน้า ขอห้ามพวกเธอกินขนมเป็นอันขาดไม่นะ
ไม่จริง
มาสเตอร์
ขนมเป็นชีวิตจิตใจของผู้หญิงนะคะ
โปรดเมตตาด้วยค่ะ
ให้ทำไงล่ะก็มันไม่มีแล้วจริงๆนี่
ถ้างั้นทำไมไม่ลองทำงานพิเศษดูล่ะคะ
เธอคือเด็กที่จะเริ่มทำงานวันนี้ใช่ไหม
ชื่อคาเทียค่ะขอฝากตัวด้วย
เพิ่งสมัครแท้ๆแต่ขอรบกวนเลยนะ นี่คือจุดหมายปลายทางจ้ะ
เข้าใจแล้วเชื่อมือได้เลยขอตัวไปก่อนนะคะ
เฮ้ย จะไหวไหมล่ะเนี่ย
ทำไมฉันต้องตามมาด้วย
ก็เป็นห่วงนี่
เฮ้ย พี่มานาอิล่ะคะ
เห็นว่ามาไม่ได้นะ
หวังว่านี่จะเป็นโอกาสที่ทำให้สองคนนั้นสนิทกันได้นะ
ในกองการ์ดที่ได้มาตอนก่อนหน้านั้น มีการ์ดที่เพิ่มระยะห่างของ doll กับ device ด้วย
จะว่าไปแล้ว
อะไรเหรอ
หายไปแล้วล่ะ
อ้าว แย่แล้ว
เอ๊ะอยู่ไหนแล้วอ่ะ จะว่าไปแล้ว คาเทียก็ไม่ค่อยรู้เรื่องที่อยู่ซะด้วยอ่ะนี่ ช่วยบอกทางหน่อยได้ไหมได้หรือเปล่า เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ รายงานข่าวคราวของเมืองนั้นมาแล้วค่ะ ดิฉันจะเริ่มสัมภาษณ์พร้อมกับจิมมี่จังเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอถามหน่อยนะจ๊ะ ขอทราบชื่อของพวกหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ออกทีวีเหรอ ออกทีวี ออกทีวีถ่ายทอดสดอยู่เหรอคะ
เดี๋ยวสิคาเทีย
มิโกะก็ดูด้วยกันสิกล้องทีวีกล้องทีวี
ฉันรู้นะ
ฮัลโหล แม่คะ ทีวีเหรอ อ๋อ ค่ะ ฮะ
คาเทียกำลังจะไปส่งพัสดุค่ะ
ต้องไปแล้วนะ
โอ๊ยอดนั่นสินะ
ฮะ
เฮ้ยทำอะไรของเด็กคนนั้นน่ะ
ตรงหน้าสถานีสินะ
หวังว่าอีก4 คนที่เหลือจะไม่ทำอะไรแปลกๆนะ
ที่เห็นทางซ้ายมือนั่นก็คือประตูสายฟ้าค่ะ
เอาลุย จัดไปเลย
ทำไมถึงมาที่เมืองนี้เหรอจ๊ะ
พอดีว่าเด็กคนนั้นต้องมาส่งของนะคะ หนูก็เลยมาช่วยอ่ะ
เอ๊ะเก่งจังเลยนะ เพื่อนกันเหรอ
ค่ะทำนองนั้น
แย่ละสิ
ไม่อร่อยเหรอ
เปล่าไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก นี่ไงรายงานท้องถิ่น ระหว่างที่กำลังแกะรอยคณะกรรมการเกื้อกูลความหวังซึ่งกันและกันอยู่ ก็ไม่อยากให้ตกเป็นเป้าสายตาสักเท่าไหร่หรอก
ขอโทษทีนะ ทีมของทางนี้ก็ลุยเต็มที่แล้วอ่ะ
พอกันนี่แหละ ยังไงคงต้องให้อุสเมะคุงเหนื่อยต่ออีกสักพักหนึ่งเนี่ย
จะเป็นยังไงกันต่อนะ แต่ละประเทศเริ่มรู้เรื่องแล้ว ทั้งรังเลกับพลีบอย ต่างก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
อิ่มแล้วครับ ขอไปดูหน่อยนะ
คราวหน้าจะลองทำข้าวผัดเรือดำน้ำดูแล้วกันนะ
ไว้จะรอชิม
เยี่ยมเลย ทีวีเหรอ โอเค เล่นเกมกันเถอะ
สนุกจังเลยอ่ะ
คาเทียเนี่ยเป็นคนพิศวงดีเนาะ
พิศวง
พวกเราดูอายุไล่เลี่ยกันแต่ว่าเธอดูเด็กจังออกทีวีแล้วตื่นเต้นใหญ่เลยอะ
นั่นก็เพราะคาเทียเป็นดอยังไงอะ
ดอเหรอ ไม่เข้าใจแฮะ รีบไปกันเถอะ
Ready go ไปเลย
ค่ะ เจ็บเหมือนมดกัดนะคะ
โอ้ย ต่อไปลุยเลย
ค่ะ
ด้วงเฮอร์คิวลิสตัวใหญ่มากเลยล่ะ
จริงเหรอได้เวลานอนกลางวันแล้วล่ะค่ะ
ฮะนั่นไงนั่นไงแมงกะปิ
เอ๊ะไหนไหนไหน ไม่นะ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 
บ้าที่สุด พวกเธอน่ะลุยเลย
ค่ะ
<laughs> Ability ของคาเทียโชคดียังไม่ตั้งใจได้ทำงานแล้วสินะถ้างั้นก็
มันอะไรกันเนี่ยทำไมยังเปียกนั่นถึงได้
เด็กพวกนั้นเป็นใครเหรอ
ถ้าทางจะไล่ตามคาเทียอยู่แล้วนะ
เอ๊ะ ทำไงดีทำไงดีต้องเรียกพวกซาสระกลับมาให้หมดแล้วเดี๋ยวสิไม่มีใครมีมือถือสักคน แต่ถึงจะเรียกกลับมาได้จะทำไงล่ะ อ้าว
เอ๊ะไม่อยู่หรอกเหรอ
แต่เรามาตามที่อยู่แล้วนะ
อ้าวแหมคนข้างห้องเขาออกไปแล้วแหละจ้า
เอ๊ะ
ออกไปได้30 นาทีแล้วละมั้งจ๊ะรู้สึกว่าจะไปป้ายรถเมล์น่ะ
ไม่จริง
ไม่ได้หรอก งานของคาเทียคือการส่งของต้องส่งให้ถึงที่หมายให้ได้เลย
คาเทีย แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
โอ้โห
ไหนไหนอันนี้ก็แล้วกันค่ะ
แล้วจะทำยังไงเหรอ
จับแน่นๆนะ
อะไรนั่นเนี่ย
ถ่ายทำภาพยนตร์อยู่นะครับ ขออภัยที่รบกวนนะครับ กำหนดฉายในโรงปีหน้าถ้าเข้าโรงแล้วอย่าลืมไปดูด้วยนะครับ คุณมาดามคนสวย
อุ๊ยแหม งั้นเหรอคะ
ให้ตายสิ เป็นเด็กซุกซนจริงๆ
คาเทีย นี่อะไรเหรอ
บอกแล้วไงว่าคาเทียเป็นดาว กลัวเหรอ
เปล่าจ้าสนุกมาก
นั่นไงไปรถเมล์ เจอแล้ว รอเดี๋ยวค่ะ คุณยายคะมีของมาส่งนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะที่มาสาย
ขอบใจนะจ๊ะพวกหนูหนูเพื่อนป้าที่เข้าโรงพยาบาลอยู่ต้องดีใจแน่ๆ
แย่ละสิ จะกลบเกลื่อนคนที่นี่ยังไงดีล่ะเนี่ย
บ้าที่สุด คราวนี้เราจะต้องเล่นงานให้ได้เลยอะ ไปเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เด็กพวกนั้นเป็นเหยื่อของฉันนะ ฉันจะไม่ยอมให้นายแตะต้องอย่างแน่นอน
อย่าบอกนะว่าเธอก็มาจากองค์กรงั้นเหรอ ผมได้รับคำสั่งโดยตรงมาจากประธานเลยนะ เข้าใจใช่ไหม
แสงดาวที่ทอประกายผ่านฟากฟ้าและประกายคริสตัลซึ่งข้ามผ่านกาลเวลาเอ๋ยด้วยพรหมลิขิตแห่งเวลาอันเป็นนิรันดร์ จงเผยร่างจริงของเจ้ามาปรากฏต่อหน้าข้า Awakening
เฮ้ เอางี้สินะ ถ้าชนะก็พอสินะแบบนี้นะ
ความปรารถนาระหว่างฉันกับนายน่ะ มาดูกันว่าใครจะใหญ่กว่ากัน
ไปเลย
โอ๊ย คลาดสายตากับเด็กชายคนนั้นไปแล้วติดต่อพวกซาสระไม่ได้ด้วย ฮะ คากามิจังเธอไปไหนมาเหรอ
ทำไมฉันต้องรายงานให้เธอทราบทุกเรื่องด้วยเล่า
ขอโทษค่ะ
เชอะ
บ้าที่สุดผู้หญิงคนนั้นแกร่งชะมัดเลย
ปะเหลือแค่กลับบ้านเนอะ หืมคาเทีย
โทษทีนะเวลาหมดแล้ว
เอ๋
คาเทียเป็นดอลน่ะต้องกลับไปเป็นสภาพเดิมแล้ว
กลับไปสภาพเดิม เธอจะหายไปแล้วเหรอ เธอจะจากไปเหรอ
อืมใช่แล้ว
เธอจะตายเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ โทษทีนะมันอธิบายยากอ่ะ
แล้วจะได้เจอกันอีกไหม
อืม
แน่นอนนะ
แน่นอนสิ สัญญาเลย
ถ้าโกหกต้องกลืนเข็มพันเล่มนะ
ตกลง
คาเทีย
ประธานคะ ฉันจะจัดการแม่นั่นเองค่ะ กรุณาอย่าให้คนอื่นมายุ่งด้วย แล้วก็ข้อมูลที่ฉันจะส่งให้นี้ น่าจะทำให้ได้รับแต้มความหวัง2 แต้ม
คือว่านะมิโกะวันนี้เธอเจอกับ
จังจะเข้ามาก็เคาะประตูก่อนสิ
ขอโทษนะ คงเหมือนเดิมละมั้ง นะ
นี่ไง เป็นไงมั่งหาเงินได้ขนาดนี้คงไม่บ่นแล้วใช่ไหม
ถ้าซื้อรวดเดียวแบบนี้เดี๋ยวก็หมดไวหรอก
อย่าซีเรียสนักเลยค่ะ
เป็นของรางวัลแทนความเหนื่อยยากยังไงคะ
มาดาลินก็เอากับเขาด้วย
ถ้างั้นเอาตามนี้ดีไหม ใครที่ทานขนมไป ต้องเอาเงินมาหยอดในกระปุกออมสินนี้เพราะงั้นเวลาคับขันเมื่อไหร่จะได้เอาเงินในนี้มาซื้อขนมได้ใช่ไหมล่ะ
มานาอีนี่นะ
เราทำขึ้นมาเมื่อวานเลยไปด้วยกันไม่ได้โทษทีนะ
ฮะอย่างนี้นี่เอง ฮะ
นี่จ้ะแบ่งเป็น3ส่วน ก็จะกลายเป็นแกงกะหรี่สวมหน้ากากคึกคักยังไงล่ะคะ
แกงกะ อะไรนะ
ฉันเอาพยางค์แรกของชื่อพวกเรามาตั้งเป็นทีมยังไงล่ะน่ารักใช่ไหม
น่ารักมากเลยค่ะ
เห็นไหม
ใจร้าย ไม่แบ่งกันเลย
เดี๋ยวสิ แตกหมดเลยอะ
ไม่เป็นไร พวกเราก็เป็นเพื่อนพ้องกันนี่
นะฮาเทีย ฮาเทีย
みんなに出会ってからドキドキだよね。
毎日はくるくるで目が回るよ。だけどみんなといるとなぜか楽しい。なんだかね、明日が待ち遠しいな。喜びをみんなで分け合って、キラキラ笑顔つなげよう。今日もどうもありがとう。なんだかいい日だった。いろいろね、あった分だってね、思い出も増えて、空に風に草花に空気にこの世界にね、みんなとね、見つけた景色に感謝をして Day by day。
หากดอต้องทำให้ความปรารถนาของ master เป็นจริงทุกประการ ความหวังของเรามีเพียงอย่างเดียว ตอนต่อไป อาคาริ คาริ คาริ การผูกมัดและความอุทิศ นี่คือบาปที่ต้องแบกรับ